สาวเอ้ยอย่าเฝ้าว่าจันจะโปบัดลาบักแตงสร้างหน่วยไปพนังเอ้ย ความหักไอมีต่อน้องคือมักปินวินหมุนบุญพี่ไส้คันเอามอมพนังอย่าขันห่าง หนทางขึ้นเมื่อบานสังมาไก่ขอบลำบากยากขอบความหักเจ้าจังมาเว้าเก่าขอ คิดกูแนบยังลาสิบแม่น้ำสาวแม่น้ำยอเป็นแผ่นดินเดียวทางสิบขึ้นเศร้าขึ้นพี่ยอเป็นข้าวมือสิบซี่กระไดขามเศร้าของกระไดลองสิบแม่น้ำเศร้าแม่น้ำตันนากะลองมา ตั้งแต่แดดเต็มฟ้ายังได้ผ้าต่างฝนอดสาทนความทุกข์จังด่วนมาถึงน้อง ย่ำมาเห็นแล้วสิหนีไปทางอื่นเป็นลือมาเห็นแล้วบ่ได้ทลืนเงินจ้างพี่บ่หนีตัวละนาง นาง ยับก็ไปไม่ทิศโอ้ยหามเอ้ยได้อยู่ใส่ปันไก่หบกันมาขี่ลายตายมึงแท้
ฟัง